Yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลเนม isuzu Muangnon นะคะ กับรุ่น CAB 4 1.9 S 2024 นะคะ เดี๋ยวเซลเนมจะมาแนะนำว่าเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นดำเทาเหมือนเดิมเลย แต่จะเพิ่มในส่วนของช่องลมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็จะปรับรูปแบบลายใหม่นะคะ ค่ะนี่นะคะก็จะมาในส่วนของเพิ่มเติมในส่วนของช่อง Air Curtain มาให้ด้วยนะคะ ค่ะคันนี้นะคะแต่งเพิ่มเติมเป็นล้อแม็ก TE 37 ขอบ 18 นะคะ ยาง 255/50 ค่ะ ค่ะแล้วก็คันนี้นะคะยังโหลดหน้า 1 หลัง 2 ให้ลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะในส่วนของฝาท้ายนะคะ เรายังมีในส่วนของกล้องมองหลังให้ลูกค้ามาด้วยนะคะ ตัวเริ่มต้นแต่มีครบแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าขอมาเราจัดให้ค่ะ ในส่วนของท่อปลายไดค่ะ ค่ะในส่วนของภายในนะคะ เราก็ปรับเปลี่ยนในส่วนของหน้าจอนะคะ ให้มีขนาดใหญ่และกว้างขึ้นค่ะ จาก 7 นิ้วเป็น 8 นิ้วค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นที่เซลเนมรีวิววันนี้นะคะ จะเป็น CAB 4 1.9 S 2024 ค่ะ เซลเนมมาพร้อมโปรโมชั่น 29,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่อยากได้รุ่นนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามปรึกษากับเซลล์ isuzu Muangnon ก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ